มันขึ้นใน CPO เลย
ครับผม สำหรับวิธีการตั้งแอดมินดูแลเครื่องหรือแอดมินล็อกอินเข้าตัวเครื่องนะครับนะตอนนี้ตัวเครื่องเป็นบายพาสอยู่นะครับ สามารถกดเข้าเมนูได้เลย คราวนี้นะครับแอดมินนะครับจำเป็นที่จะต้อง นำตัวแอดมินนะครับไป add หน้า add นิ้วนะครับให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นถ้าเรา add เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับผมคือคนที่2นะ ผมก็สร้างชื่อผ่านตัวเบราว์เซอร์แล้วก็ส่งมาที่เครื่องนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็คือ มีหน้าแล้วมีนิ้วแล้วนะครับอย่างนี้นะ จากนั้นนะครับให้เรานะครับมาที่หัวข้อแอดมินนะครับ ตรงนี้ ให้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเลเวลนะครับ จากผู้ใช้นะครับ ให้เป็นผู้ดูแลระบบ อันนี้ครับเปลี่ยนนะครับ จากนั้นกดย้อนกลับนะครับ จากนั้นต้องการบันทึกไหมนะครับ กดโอเคเพื่อบันทึก โอเคครับ จากนั้นผมก็ย้อนกลับไปที่หน้าแรกนะครับ ตอนแรกเครื่องผมมันเป็นปุ่มเมนูแล้วต้องบายพาสใช่ไหมครับ ตอนแรกเข้าเมนูได้เลยใช่ไหมครับ คราวนี้เข้าไม่ได้แล้วครับ คราวนี้จะต้องมีแอดมินครับมายืนยันตัวตนก่อน อย่างผมเนี่ยแอดมินผมเป็นลายนิ้วมือผมก็สแกนนิ้วไป เห็นไหมครับ คราวนี้ตัวเครื่องจะไม่ได้บายพาสเมนูแล้วนะครับ คราวนี้จะต้อง นำแอดมินนะครับมาบายพาสเข้าเมนูก่อน โดยการสแกนหน้าหรือนิ้วนะครับ ตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้ ประมาณนี้ครับผม